จัดงานใหญ่พิพัฒน์เผย Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมหางานสร้างรายได้ที่สนุกที่สุดของประเทศไทย ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ผนึกกำลังภาคเอกชนเสิร์ฟงานในประเทศและต่างประเทศกว่า เจ็ดแสน อัตรา ส่งเสริมคนไทยมีงานทำสร้างรายได้มั่นคง นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานเตรียมจัดงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมหางานสร้างรายได้ที่สนุกที่สุดของประเทศไทย ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮ หกถึงเจ็ด โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการมีงานทำ สร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อการสร้างรายได้ที่มั่นคง โดยภายในงานได้เตรียมงานในประเทศกว่า ห้าแสน อัตรา และงานต่างประเทศกว่า หนึ่งแสน อัตรา ไว้รองรับผู้สมัครภายในงาน พร้อมสนุกไปกับกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง โดยคาดการณ์ผู้เข้าร่วมงาน และผู้ให้ความสนใจตลอดระยะเวลาจัดงานกว่า สองแสนแปดหมื่น คน แยกเป็นมาร่วมภายในงานกว่า แปดหมื่น คน และผู้ให้ความสนใจทางสื่อออนไลน์ภายนอกกว่า สองแสน คน
ก็เราคิดว่าจะมีคนมาร่วมงานประมาณสัก แปดหมื่น คนนะครับ แต่ถ้ามีการ matching อะไรเสร็จสรรพแล้วก็คงไม่น้อยกว่า ห้าแสน คน ซึ่งตามเป้าหมายนะครับ เราก็มี ห้าแสน บวกอีกแสนกว่า ก็ประมาณ เจ็ดแสน ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเรามั่นใจนะครับ และที่สำคัญปีนี้เรามีการร่วมมือกับบริษัทที่มีการจัดหางานหรืออะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะ Job บี บี นะครับ หรือ Top Gun หรือไทยมีงานทำอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะร่วมมือกัน ซึ่งบริษัทเอกชนตรงนี้เขามีการแมทชิ่งปีละประมาณ หนึ่งล้านตำแหน่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกรมการจัดหางานเราก็จะไปจับมือกับภาคเอกชน เพื่อเป็นการขยายให้กว้างขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยร่วมงานกับภาคเอกชนไปในตัวด้วยครับ
นายสมชายมรกตศรีวรรณ อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่า งาน Job Expo Thailand ครั้งนี้จะเป็นมหกรรมการจัดงานที่สร้างประสบการณ์หางานที่สนุกที่สุดเท่าที่เคยมีมา ผู้เข้าร่วมงานจะได้พบกิจกรรมมากมาย อาทิ กิจกรรมสัมภาษณ์และสมัครงาน Job Matching โดยกรมการจัดหางานได้เชิญผู้ประกอบการชั้นนำของประเทศไทย สองร้อยยี่สิบสอง รายเข้าร่วมงาน พร้อมรวบรวมตำแหน่งงานทั่วประเทศกว่า ห้าแสน อัตรา ไว้รองรับผู้สมัครงานภายในงาน และสำหรับแรงงานที่มีความสนใจไปทำงานต่างประเทศ เราได้จัดเตรียมพื้นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานต่างประเทศ รวบรวมตำแหน่งงานต่างประเทศกว่า หนึ่งแสน อัตรา พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานสามารถแจ้งความประสงค์ไปทำงานต่างประเทศได้
ปีนี้เราเน้นคนรุ่นใหม่นะครับธีมงานก็จะเป็นตอบรับโจทย์คนรุ่นใหม่
ค่ะ
นะครับในงานเนี่ยนะครับเราเน้นเรื่องความสนุกนะครับทุกคนที่เข้ามาร่วมงานจะต้องได้รับความสนุกสนานนะครับพร้อมทั้งกับการได้อาชีพได้งานกลับไปด้วยนะครับเรื่องของตำแหน่งงานต่างๆนะครับในงานนี้เรามีตำแหน่งงานว่างเนี่ยที่เราได้
ค่ะ
รับความร่วมไม้ร่วมมือกับทาง เครือข่ายของเราทั้งภาคธุรกิจเอกชนที่นั่งในที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ไม่ได้มานะครับเข้ามาร่วมงานกับเรานะครับประมาณสองร้อยกว่า
ค่ะ
สถานประกอบการทั้งสถานประกอบการขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดกลางนะครับก็จะมีตำแหน่งงานว่างสักประมาณ ห้าแสน อัตราที่จะมารองรับในงานนี้นะครับ
ค่ะ
ห้ามพลาดที่จะมาเที่ยวงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮ หกถึงเจ็ด หรือแวะชมพื้นที่ไลฟ์สไตล์สำหรับทุกคน เอส เอส โอ Market สองพันยี่สิบสี่ จากสำนักงานประกันสังคม ที่ผสมผสานระหว่างแฟชั่น อาหาร ดนตรี ศิลปะ กาแฟและเครื่องดื่ม กิจกรรมเวิร์กช็อป และไลฟ์สไตล์ไว้ด้วยกัน พบกับร้านแฟชั่นเสื้อผ้า เครื่องประดับ และร้านอาหารอินเทรนด์กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ร้านค้าภายในงานที่หอใกล้เคียง เวลาความสนุกเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าว